สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ผมเมฆเมืองพะลานนะครับ มื้อนี้ผมนี่นำเสนอนะครับ ฝั่งหนึ่งนี่บ่ว่าสิเป็นดีเจบ่าวกาดำนะครับ แล้วก็ดีเจเทวดานะครับ ผมดีเจเมฆเมืองพะลาน เพิ่นว่าเพชรน้ำหนึ่งแห่งบึงพลาญชัย สิ่งที่นำมานี่ มันบ่แม่นแนวอื่นแนวไกลเด้อพี่น้อง พี่น้องคุ้นหูฟังอยู่ซุมื้อซุมื้อ นี่คือกาแฟเบลโซ่นะครับ รวมสมุนไพรสกัดกว่า 29 ชนิดนะครับ เป็นกาแฟสายตานะครับ ส่งตั้งแต่ดึกๆ เช้าๆ ตั้งแต่ตี 4 ตี 5 นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ความกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่า ความซื่นความสดชื่นนี่ รวมอยู่ในกาแฟเบลโซ่นี่แหละพี่น้อง อยากให้แฟนๆ นี่ลองเบิ่ง เปิดใจกว้างๆ ห่อใหญ่ๆ อ้นต้นอ้นต้นนี่บ่แพงพี่น้อง <laughs> 350 บาท 350 บาท พิสูจน์ เดี๋ยวสิว่าดีเจเมฆเมืองพะลานบ่นำเสนอ บ่บอกเล่า 90 บ่ฮัลโหลปัวข่าว บ่บอกสิ่งดีๆ ต่อสุขภาพของพี่น้องนะครับ นี่ผมแข็งกล้ามเป็นมัดๆ นี่ ย้อนเบลโซ่เด้อพี่น้อง ขึงขังนี่โรคภัยก็บ่มี บุ้ย ออกกำลังกายนี่บ่ต้องลุกตลอดเลย แข็งแรง ลองเบิ่งครับ นี่คือสิ่งที่ดีต่อสุขภาพพี่น้องครับ เอานี่ล่ะพี่น้อง ดื่มซุมื้อบ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับกาแฟเบลโซ่ ฝากพี่น้องนำ ผมบอกตรงๆ ว่าจังซี่เลยพี่น้อง